ดวงดาวในช่วงครึ่งหลังตุลาคมนะคะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือย้ายภพเรือนเกิดขึ้นนะคะเมื่อย้ายแล้วมันก็เป็นไปในเชิงความหมายภพเรือนและกำลังของดวงดาวช่วงนี้จะมีทั้งจุดส่งเสริมนะคะและสิ่งที่รับฟังไว้เป็นข้อมูลทางดวงดาวเพื่อระมัดระวังท่านใดที่ลัคนาราศีเมษรับฟังได้เลยนะคะรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง 15 เมษายนถึง 14 พฤษภาคมก็รับฟังได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ สำหรับอัปเดตข้อที่1นะคะจุดโดดเด่นในช่วงนี้นะคะก็คือเรื่องดาวศุกร์นะคะดาวการเงินช่วงนี้จะโคจรไปเล็งภพเรือนการเงินอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะกำลังของดาวศุกร์ช่วงนี้นะถือว่าเป็นประนะคะประเป็นกำลังที่ถือว่าจะมีลักษณะไม่ค่อยเสถียรไม่ค่อยแน่นอนนะมีดาวพระเกตไปอยู่คู่กันด้วยนะคะเป็น 6-9 อยู่ในภพเรือนมรณะนะคะจะส่งผลให้เรื่องเงินทองของชาวเมษนะก็จะมีจังหวะเรื่องของการถูกกระตุ้นด้วยดาวพระเกตนะคะก็คือเงินทองจากทางไกลนะคะเงินต่างประเทศนะหรือว่าเงินที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเดินทาง ไปติดต่ออยู่ไม่นิ่งนะหรือว่าหยิบจับทำนู่นนี่นั่นอยู่ตลอดเวลาช่วงนี้ก็จะเป็นเหตุแหล่งที่มาทางการเงินนะคะ ดาวพระเกตกระตุ้นให้ดาวศุกร์นะคะกระโดดเด่นขึ้นมาได้ในช่วงนี้ก็คือเรื่องของเงินทองจะมีเข้ามานะไม่ว่าจะเป็นโชคลาภทางไกลอย่างที่บอกนะคะอะไรที่เป็นเชิงเงินเก่าเงินเดิมนะเงินที่ทำไว้ในอดีตช่วงนี้ก็อาจจะมีจังหวะหยิบจับรับเงินนะคะเรื่องของการเงินมีกำลังเป็นประหมายความว่าคุณจะมีเรื่องของเงินพิเศษนะคะเงินที่เข้ามาแบบไม่มีเหตุผลก็ได้นะเนื่องด้วยดาวพระเกตกระตุ้นให้บางครั้งมีโชคทางการเงินทางการค้าเข้ามานะคะอย่างไรก็ตามความเป็นประก็คือความไม่แน่นอนไม่เสถียรดังนั้นโชคลาภช่วงนี้หากเป็นเรื่องเงินทองผลประโยชน์ได้รับ ก็จะผ่านมาแล้วก็ผ่านไปหากไม่หยิบจับคว้าไว้นะคะมันก็จะไม่มีซ้ำเป็นช่วงที่อาจได้ประโยชน์จากลูกค้าขาจรนะคะหรือคนที่มาคบเกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องผลประโยชน์เพียงชั่วครั้งชั่วคราวส่งผลไปยังเรื่องการคบหาความสัมพันธ์นะคะช่วงนี้อาจจะมีจังหวะ ไปเกี่ยวข้องนะกับคนรักเก่ารักเดิมนะคะการรีเทิร์นการพบปะพูดคุยกับคนในอดีตจังหวะชีวิตวกวนนะไปเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่เดิมๆในแวดวงการงานนะคะหรือว่าลูกค้าเก่าลูกค้าเดิมหุ้นส่วนนะสิ่งเหล่านี้ช่วงนี้วกวนกลับไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวในอดีตได้นะคะ สำหรับข้อที่2นะคะดาวพุธโคจร ออกจากคู่ศัตรูราหูก็คือเรื่องลาภผลนะเข้าสู่การเล็งลัคนานะคะช่วงนี้ใครที่ทำงานเชิงประสานงานพูดอ่านเขียนยื่นเรื่องเอกสารนะหรือว่ามันต้องติดต่อสัมพันธ์กับคนหมู่มากในเชิงหาเงินนะก็จะราบรื่นดีขึ้นนะคะ ชีวิตจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเพื่อนเรื่องสังคมเรื่องพี่น้องได้นั่นคือดาวพุธเล็งลัคนานะคะโดยหลังวันที่24ดาวพุธก็โคจรต่อเนื่องเข้าสู่ภพเรือนมรณะ ไปสัมพันธ์กับภพเรือนการเงินนะคะนั่นก็อยู่ตรงกันข้ามอีกดวงหนึ่งดังนั้นใครที่รอคอยเรื่องเงินคำตอบทางไกลนะการงานต่างๆที่ต้องติดต่อต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะถือว่าจะโดดเด่นขึ้นมานะในช่วงหลังวันที่24นะคะดาวพระเกตช่วงนี้นะคะจะอยู่ตรงข้ามเรือนการเงินของชาวเมษนะส่วนหนึ่งกระตุ้นเรื่องเงินที่ ปุบปับฉับพลันนะบางทีมันมีมาแบบไม่มีสาเหตุไม่มีที่มาที่ไปก็คือมีโชคผ่านมานั่นเองนะคะเรื่องของการไปเกี่ยวข้องกับคำว่ามรณะก็คือของมือสองนะคะการแปรรูปแปรสภาพบางอย่างเกิดขึ้นจากธุรกิจประเภทซ่อมแซมปรับปรุงแก้ไขอันนี้จะเหนี่ยวนำการเงินเข้ามานะรวมไปถึงเรื่องของการติดต่อที่ใช้ภาษาต่างชาตินะคะธุรกิจประเภทสุขภาพนะคะความป่วยความเจ็บการพลัดพรากต่างๆนะหรือแม้แต่เรื่องของการเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะมาส่งผลดีให้ชาวเมษนะคะได้รับเงินก็ได้เหมือนกันอย่างไรก็ตามนะมันกระตุ้นเรื่องรายจ่ายได้ด้วยนะคะเนื่องจากภพเรือนมรณะก็คือ ซ่อมแซมเสียหายนะคะสุขภาพนะรวมทั้งรายจ่ายจิปาถะค่อนข้างมากนะคะสำหรับในมุมของดวงดาวนะคะที่ให้ระมัดระวังเนื่องจากดาวอังคารนะคะข้อแรกนะมีกำลังค่อนข้างน้อยก็คือเป็นนิจนะคะดาวอังคารของชาวเมษก็คือดาวประจำตัวนะเข้าสู่ภพเรือนพันธุนะคะ เป็นช่วงที่ดาวประจำตัวจะโคจรอยู่ในภพเรือนนี้นานเป็นพิเศษนะข้ามไปยังปีหน้าเลยนะคะดังนั้นดาวประจำตัวในภพเรือนพันธุและมีกำลังน้อยนะก็คือเรื่องของการ แบกรับ เรื่องราวต่างๆในครัวเรือนนั่นเองบางท่านก็เป็นเรื่อง จิตใจเรื่องอารมณ์นะคะอยู่บ้านแล้วก็รู้สึกหงุดหงิดง่ายนะหรือว่ามีเหตุนะคะภารกิจทางบ้านค่อนข้างมากนะในการแบกรับส่งเสียรายจ่ายนะคะบางท่านไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยก็ได้นะเป็นช่วงที่อาจจะคลุมเครือหรือว่ากำลังคิดวางแผนอยู่กับเรื่องบ้านช่องที่อยู่อาศัยรวมไปถึงสินทรัพย์ประเภทยานพาหนะต่างๆได้สำหรับดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวนะคะก็ระวังเรื่องสุขภาพด้วยเพราะบางทีมันก็รู้สึกว่า เบื่อเบื่อนะหรือว่าฉุนเฉียวค่อนข้างง่ายนะคะควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยได้นะเนื่องจากความเป็นนิจก็คือไปกระตุ้นนะในส่วนที่เสียของดาวอังคารออกมาก็คือเรื่องของการยึดมั่นถือมั่นนะคะมีเรื่องความมั่นอกมั่นใจสูงนะหรือว่าเป็นช่วงที่ ไม่ค่อยยอมอะไรง่ายๆนะส่งผลให้เรื่องการแตกหักการทะเลาะเบาะแว้งความสัมพันธ์ในบ้านในครัวเรือนบางทีไม่ค่อยราบรื่นนะคะ สำหรับข้อที่2นะคะก็คือเรื่องของดาวอาทิตย์นะดาวอาทิตย์ก็มีกำลังเป็นนิจด้วยเหมือนกันดาวอาทิตย์จะเกี่ยวข้องกับเรื่องปุตตะนะคะของชาวเมษนะก็คือความหมายเรื่องคนต่างวัยนะคะเป็นเรื่องลูกๆหลานๆบริวารเด็กในบ้านได้นะหรือแม้แต่กระทั่งเรื่องภาระเลี้ยงดูนะคะจะอยู่ในตำแหน่งเล็งลัคนานะดังนั้นดาวอาทิตย์มีกำลังไม่ค่อยดีจะส่งผลให้ชาวเมษนะคะมักจะมีเรื่องเกี่ยวข้องกับลูกหลานบริวารนะมาให้แก้ไขนะคะหรือความสัมพันธ์ไม่ค่อยราบรื่นได้เหมือนกัน ส่งผลกับรายจ่ายในเชิงเลี้ยงดูส่งเสียนะเป็นเชิงผูกพันเนี่ยค่อนข้างมากนะโดยดาวที่เป็นดาวรายเดือนนะแล้วก็จะมีมาตรฐานที่ไม่ค่อยดีก็คือ1เดือนนะดังนั้นก็เป็นห่วงเวลาที่ตั้งแต่วันที่17นะคะก็อาจจะมีรายจ่ายหลายด้านหลายทางโดยเฉพาะเกี่ยวกับภาระส่งเสียเลี้ยงดูนะเรื่องทั้งคนหรือสัตว์เลี้ยงหรือการลงทุนการมีงานอดิเรกหรือว่า การซื้อข้าวของที่รักที่ชอบก็ได้นะเป็นความหมายลักษณะนี้ได้นะคะ เป็นช่วงที่ทั้งดาวประจำตัวและดาวเรื่องของปุตตะนะคะมีกำลังไม่ดีนะในห้วงเวลาเดียวกันถือว่าเรื่องของตัวตนนะคะก็อาจจะรู้สึกเข้ากับใครได้ยากในช่วงนี้นะบางทีมันเป็นเรื่องไอเดียทัศนคติความคิดนะคะมักจะสวนทางกัน เกี่ยวข้องกับคนต่างวัยก็มักมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นคบหาก็ได้นะหรือว่าเรื่องบริวารนะคะ หากมีเรื่องของการริเริ่มสิ่งใหม่โปรเจกต์ไอเดียใหม่ๆในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่จ่ายออกก่อนนะเนื่องจากดาวอาทิตย์นะคะมีกำลังไม่ดีนะก็ส่งผลให้ใช้เงินไปกับเรื่องสิ่งใหม่ๆการต่อยอดนะหรือแม้แต่เรื่องการนำเงินไปต่อเงินช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะโดยเฉพาะการลงทุนระยะสั้นนะคะเนื่องจากทั้งดาวการเงินมีกำลังไม่ค่อยเสถียรนะคะดังนั้นอาจจะมีลักษณะ จังหวะทางการลงทุนนะเป็นไปไม่ค่อยได้ดั่งใจนะเนื่องจากความที่ดวงดาวหลายจุดเนี่ยส่งผลไม่ค่อยเสถียรไม่แน่นอนดังนั้นในเชิงการเงินการลงทุนการใช้จ่ายต่างๆมันก็จะพลิกผันได้ง่ายนะคะ สำหรับชาวเมษนะคะจะเป็นราศีที่ดาวผันผวนตอนนี้อยู่ในภพเรือนการเงินถึง2ดวงนะคะรวมทั้งมีดาวพระเกตไปกระตุ้นดังนั้นชาวเมษนะคะถือว่าเป็นราศีนะที่จะมีโอกาสพลิกผันทางฐานะการเงินได้ง่ายนะคะใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังนะกับเรื่องการลงทุนการเงินการตัดสินใจอะไรที่มันใหญ่ๆเยอะๆนะคะรวมทั้งจังหวะที่ดาวประจำตัวนะคะมีกำลังเป็นนิจนะแล้วก็จะมีการโคจรผิดปกติยาวนานนะส่งผลให้เรื่องความมั่นอกมั่นใจหรือว่า ความใจถึงนะช่วงนี้บางทีมันเป็นภัยกับตัวเองได้นะถือว่าหาข้อมูลที่ถูกต้องนะในการจะลงทุนตัดสินใจใดๆหาข้อมูลให้มากนะคะรวมทั้งจะทำอะไรนะฉุกคิดก่อนนะหรือว่ามีจังหวะค้นคว้าข้อมูลอย่าตัดสินใจอะไรปุบปับฉับพลันรวดเร็วเกินไปนะคะสำหรับชาวเมษนะคะดาวการงานคือดาวเสาร์นะคะจะกลับมาโคจรเดินหน้าในช่วงต้นธันวาคมนะส่งผลดีกับเรื่องความก้าวหน้าทางการงานนะคะความเด่นชัดในเรื่องความก้าวหน้าเกิดขึ้นนอกจากนี้นะคะก็คือเรื่องตัวแทนดาวเสาร์นะเรื่องทางอสังหาริมทรัพย์นะคะเลือกสวนไร่นาการเกษตรนะของที่เกี่ยวข้องกับผืนดินนะอะไรที่เป็นความเชี่ยวชาญความเหน็ดเหนื่อยความตรากตรำบากบั่นที่ผ่านมานะคะก็ถือว่าจะเข้าสู่จุดที่ให้รับผลในช่วงธันวาคมไปนะคะ ให้เป็นข้อมูลทางดวงดาวไว้สำหรับชาวเมษนะคะทั้งในส่วนที่ดวงดาวส่งผลดีนะคะแล้วก็ส่วนที่ต้องระมัดระวังพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ